ค่ะ อัปเดตหน้าร้านทางช่อง TikTok แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ทางช่อง YouTube ค่ะ วันนี้ก็มีจบออนไลน์สำหรับตัวตัดหญ้าของตราเพชรสินค้าขายดีของเราเลยนะคะ หนึ่ง เมตรไปที่โพนพิสัยหนองคายค่ะ เมตรยี่สิบไปที่อำเภอบ้านดุงอุดรเรานี้นะคะ ยังไงก็กราบขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก เก้า ค่ะจำหน่ายรถไถมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถค่ะ สี่สิบ แรง เอส พี คันนี้ สองร้อย กว่าชั่วโมง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ปี หกเจ็ด ด้วยนะคะ สี่สิบ แรง เอส พี คันนี้ปี หกหก สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ห้าร้อย กว่าชั่วโมงค่ะ สี่สิบ แรง เอส พี คันนี้ เก้าร้อย กว่าชั่วโมง อ่า เดี๋ยวนะ คันนี้ ห้าร้อย กว่าชั่วโมง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ปี หกหก อ่ะย้อนกลับมา ตัวนี้ก็ปี หกหก สี่สองเก้า ค่ะ เก้าร้อย ชั่วโมง อ่า สลับกันนิดนึงนะคะ ส่วนตัวนี้ หนึ่งพัน กับอีก แปดสิบ ชั่วโมง ปี หกห้า ค่ะ สามเก้าเก้า ค่ะ ตัวนี้ เอส พี สี่หนึ่งเก้า ปี หกเจ็ด ค่ะ ห้าสิบ เอส พี ห้าสาม อ่า ห้าสิบ เอส พี ปี หกสี่ สี่เก้าเก้า ค่ะ ตัวนี้ ห้าสิบ เอส พี ปี หกหก ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ค่ะ ห้าสิบ เอส พี ปี หกหก สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ค่ะ สามสิบหก แรง ดี ที ค่ะ สองห้าเก้า ได้ยางใหม่สี่เส้นนะคะ สี่สิบห้า แรง ดี ไอ Special ได้ยางใหม่สี่เส้นก็ สองห้าเก้า เหมือนกันค่ะ สามสิบหก เอส พี สองห้าเก้า สีเดิมทั้งคันนะคะ ตัวนี้สวยๆเลยปี ห้าเจ็ด เข้ามาใหม่ค่ะ สี่สิบเจ็ด เอส พี สามหกเก้า หน้าหลังนะคะ หลังเป็นโรตารี่ ยันมา สามสิบเก้า แรงปี ห้าแปด สิบเก้าเก้า ค่ะ วันนี้ก็มี เอฟ ซี จากหนองวัวซอมาจองตัวคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด หนึ่งคันนะคะ กำลังเก็บรายละเอียดให้ค่ะ ก็จะจัดส่งในวันพุธนี้ยังไงก็กราบขอบพระคุณคุณพ่อมากๆเลยนะคะ ที่มาเยี่ยมมาเยือนจนถึงร้านนะคะ ว่านัดกันวันจันทร์คุณพ่อก็มาตามนัดจริงๆนะคะ แล้วก็มาจบตัว แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด คันนี้ของเราด้วยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ